โอเคครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะ มาแนะนำนะครับแล้วก็ บอกวิธีผ่านทางด้านของด่านล่าสุดนะครับ ของ Anime Vanguard นะครับ ก็สำหรับตัวละครที่ใช้ลงนะครับผมและเทคนิคในการเลือกการ์ดนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับผมนะครับผมแนะนำเป็นดันเต้นะครับดันเต้โมนาดหรือไม่ก็เวอร์จิลนะครับ เพียงแค่ มีดันเต้โมนาดนะครับหรือไม่ก็เวอร์จิลเนี่ย จะสามารถเล่นต้นเกมได้นะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าถึง wave ห้าปุ๊บเนี่ย เลือดบอสนะครับมันจะอยู่ที่ สองจุดหก หรือไม่ก็ สองจุดสี่ ล้านนะครับ ซึ่งดันเต้กับเวอร์จิลเนี่ยไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่ตีบอสได้ ต้นเกมครับตีบอสต้นเกมได้แทบจะแรงที่สุดแล้วนะครับ ของ patch นี้นะ ในต้นเกมนะครับแล้วเดี๋ยว late game ปุ๊บก็ค่อยไปใช้ซงจินวูเอานะครับ โอเคผมแนะนำนะครับมีโมนาดแค่สองตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นดันเต้หรือว่าเวอร์จิลก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นทางด้านของ ซงจินวู สำหรับซองนะครับผมก็ skill กดของเขานะครับก็จะเป็นการ nuke บอสแรงมากนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ ทหารเงานะครับที่เป็นตัวแท้งครับที่ยืนไว้รับ รับมอนที่มันเดินหลุดมาเนาะ ก็เป็นการแบบว่า กันฐานนะผมในกรณีที่แบบว่า ไอ้นี่นะ ในกรณีที่แบบว่า damage เพื่อนๆเรานะครับผมไม่พอเนาะก็จะให้ไอตัวแท้งตัวนั้นนะครับที่ทรงเลือกมา มารับ damage แทนครับ มันรับได้ประมาณสาม สามล้านเกือบสี่ล้านเลยนะครับสำหรับตัวนั้นนะถ้าเกิดว่าเป็นทรงโมนาดนะ แล้วก็ตัวต่อมาแล้วผมที่สำคัญมากๆนะครับนั่นคือโทโดนะครับ สำหรับโทโดนี่คือสำคัญแทบจะที่สุดแล้วนะสำหรับพวกตัวละครที่ไม่มีทางด้านของอการย้ายตำแหน่งนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยไม่มีโกจิต้านะครับก็เอาโทโดมาได้นะครับเพราะว่าโทโดเนี่ย สามารถวางปุ๊บแล้วสลับตำแหน่งได้เลยนะครับแล้วก็ skill กดของเขาเนี่ยมันเป็นแบบ ตัวใครตัวมันนะครับก็คือ local เนาะจะไม่นับรวมกันเนาะ นะครับโทโดก็เป็นอีกหนึ่งตัว sup นะผมที่ ช่วยได้นะครับที่ทำให้แบบว่า เรานะครับ burst damage บอสได้ตั้งแต่ ตอนบอสเดินมาเลยนะครับยันสุดทางเลยนะครับ โอเคผมเล่นประมาณนี้นะครับ และ เทคนิคในการเลือกการ์ดนะผมผมแนะนำเป็นเลือกการ์ดเป็นบอสนะครับ สำหรับการเลือกการ์ดเป็นบอสเนี่ย เราไม่ต้องกลัวเลยนะผมว่าบอสมันจะยากนะครับเพราะว่าบอสด่านเนี้ย มันมีแค่เลือดกับโล่ครับซึ่งมันไม่มีทางด้านของต้านทาน debuff หรือว่าเสก debuff ให้เราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเลือกการ์ดบอสเนี่ย มาทำให้เพื่อนๆในทีมเรานะครับผมหรือว่าเราเนี่ย สามารถเล่นเป็นตำแหน่ง support แทนได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีไม่มีโมนาดเนาะ ก็จะเลือกทางด้านของพวกตัวละครที่ทำ freeze ได้ทำ stun ได้ทำ time stop ได้นะครับประมาณนี้หรือว่า slow อะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวย้ายมานะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นการบอสนะครับ นี่นะครับผมก็ตามนี้เลยนะ บอสของตอน wave ที่ห้านะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะ สำหรับดันเต้นะครับผมมองว่าเป็นตัวละครต้นเกมที่ burst burst ได้แรงที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าค่าอัพของดันเต้มันอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ถึงขั้น สอง นะ อัปเกรด สอง ของดันเต้ครับ แล้วดันเต้โมนาดเนี่ย คือ damage ตอนอัพขั้น สอง ครับ คือมันเกือบ ห้าหมื่น เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันคูณสอง critical ไปนะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งแสน นะครับ เพียงแค่เสียเสียเยนนะครับผม เสียเงินเยนอะ สี่พัน สี่พัน เกือบ ห้าพัน นะครับ แต่ว่าได้ damage ในการโจมตีมาที่ หนึ่งแสน นะครับ ซึ่งแรงมากๆนะครับ แทบจะเป็นตัวละครต้นเกมที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะ แล้วก็จะมีหน้าของเวอร์จิลนะครับสำหรับเวอร์จิลก็เราไม่ต้องวางตำแหน่งผมก็ได้ครับสำหรับเวอร์จิลเนี่ยวางตำแหน่งที่ดันเต้ตีอยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอร่างปลอมเวอร์จิลมันเสกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะทำทุกอย่างเหมือนเวอร์จิลเลยครับ ทั้ง status ทุกอย่างที่ถูก buff เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะ นี่ครับผมก็จะเล่นประมาณนี้เลยนะ แล้วตอนที่เป็นในนี้นะครับ ตอนที่เป็นบอส wave สิบนะครับ เลือดก็ค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็สบายๆครับ เพราะว่าเพื่อนๆในทีมเราเนี่ยมีซงจินูกันหมดเลยนะ แต่ว่าซงจินูผมอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ bug เดี๋ยวมันจะ bug ครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาซงจินูสลับกับโทโดอะคือแบบอยู่ดีปุ๊บซงจินูคือแบบตก map ไปเลยนะ โซยูตก map นะครับ ซงจินูหายแต่ว่าก็ยังไหวนะ นี่ครับ ผมก็จะพยายามเอาโทโดเนี่ยมาสลับกับไอ้นี่ครับ สลับกับตัวละคร damage เราเนาะ เพื่อที่จะได้แบบว่าทำ damage ไปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็ขายทิ้งได้เลย และสำหรับด่านนี้นะผมก็ มันจะ random นะผม random การปล่อยมอนนะครับสำหรับทางที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือเราเกิดมาปุ๊บ ถ้าเกิดว่ามอนออกทางฝั่งซ้ายอ่ะคือจะเล่นง่ายครับ แต่ถ้าเกิดว่ามอนออกทางฝั่งขวาและซ้ายเนี่ย อันนี้เล่นยากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามอนออกทางฝั่งขวาเนี่ย คือยังไงมอนมันก็ต้องต้องออกทางซ้ายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอ่อใน stage stage หนึ่งเนี่ย มันจะออกสอง สองทางเสมอนะครับ มันจะออกสองทางเสมอ เป็นแบบ random นะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆแบบว่ากลัวตัวละครที่ damage ไม่พอนะครับ กลัวแบบว่า damage แบบไม่ถึง ก็รีไปจนกว่ามอนมันจะออกทางด้านซ้ายสอง สองทางนะครับ แค่นี้เลยนะครับ เห็นไหมเล่นง่ายเลยสำหรับบอร์ด wave สิบ wave wave สิบห้านะครับ ก็ชิวๆนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เราเอาไอ้เจ้าดันเต้เนี่ยสลับตำแหน่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สามารถทำ damage ได้ตั้งแต่ต้นเกมจนท้ายเกมเลย ซึ่งเพื่อนๆเห็นตอนแรกไหมครับว่า damage ผมอะตอนแรกมันอันดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันร่วงลงมาครับ เพราะว่าเพื่อนอะเขากด skill ของซงจินวูนะครับ แต่ว่าซงจินวูผมอะมันตก map ไปแล้ว ซงจินวูผมมันตก map ไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าซงจินวูผมไม่ตก map นะครับ damage ผมน่าจะเป็นที่หนึ่งนะ เพราะว่าผมจะได้กด nuke ใส่บอสได้นะครับ นี่ขนาดแบบว่าแค่ดันเต้นะ ยัง damage แบบว่าพอๆกับไอ้นี่เลยครับซงจินวูเลยนะ เพราะถ้าเกิดว่าซงจินวูไม่ได้กด nuke นี่คือ damage ไม่เท่าดันเต้นะ ตอนตีแบบว่าเวอร์ๆเนี่ยอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ไปเลยครับ บ๊ายบาย